ก็จาก วิดีโออันก่อนนะคะ เห็นว่ามีคนสนใจอยากจะทำงาน kaigo กันกันพอสมควรเลย เราก็เลยตั้งใจทำวิดีโออันนี้ขึ้นมานะคะ ว่าแบบว่ามาเช็คว่าสำหรับคนที่สนใจอยากจะทำงานนี้เนี่ย เราเหมาะกับงาน kaigo ไหม เป็นการสแกนตัวเองคร่าวๆว่าแบบว่า เออ ถ้าเราจะเลือกทำงานใดงานหนึ่งเนี่ย เราควรจะเลือกงาน kaigo หรือเปล่า จะเหมาะกับตัวเองหรือเปล่านะคะ ก็อย่างแรกเลยค่ะ งาน kaigo มันก็เป็นหนึ่งในงานบริการเนาะ เราก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราชอบงานบริการไหม อืม คือในงานสายงานโทคุเทเนี่ยมันก็มีงานบริการมากมายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นงานร้านอาหารไกโชคุ หรือว่าจะเป็นชุคากุที่เป็นงานโรงแรมเนาะ แล้วก็ kaigo คือ ในในงานบริการทั้งหมดเนี่ย งาน kaigo มันก็ค่อนข้างจะ เอ่อ แต่ละงานมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่างาน kaigo เนี่ยมันเป็นการบริการที่แบบว่าเราดูแลชีวิตของคนคนหนึ่งอะค่ะ ตั้งแต่เขาลืมตาตื่นขึ้นมา ไปจนถึงวันหนึ่งอะที่เขาไม่ตื่นขึ้นมาแล้ว ก็คือเขาแบบได้จากไปนะคะ เราดูแลเขาตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาจนแบบวันสุดท้ายของชีวิตของเขาเลย เพราะงั้น ถ้าไปเทียบกับงานบริการอย่างอื่น อย่างเช่น อ่า เราเสิร์ฟ เรา เราอยู่ในร้านอาหาร เราก็ทำงานเสิร์ฟข้าวดูแลลูกค้าไปในหน้าที่ที่แบบเกี่ยวข้องกับอาหารเนาะ
แต่เราไม่จำเป็นมาต้องมาดูว่าลูกค้าเนี่ย หลังจากนั้นเป็นยังไงหรือครอบครัวของลูกค้าเป็นยังไงอะไรเงี้ยหรือโรงแรมเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปคอยดูแขกที่นอนอยู่ในโรงแรมว่ายังนอนหายใจดีอยู่ไหมทุกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งาน kaigo นะมันเป็นงานที่แบบว่า ดูแลยิบย่อย ทุกนาทีทุกชั่วโมง ทุกอย่างของชีวิต อืม คือเวลาเขาเข้าห้องน้ำอ่ะ เราก็ต้องดูแลแล้วว่าเขายืนเข้าห้องน้ำได้ไหม ฉี่เป็นสีอะไร อึเป็นรูปทรงแบบไหน สีอะไร ปริมาณเท่าไหร่
คือมันไม่ใช่แบบว่าแค่คนเข้าห้องน้ำก็จบอะค่ะ คือมันเป็นงานบริการที่มาควบคู่กับการสังเกตการณ์แล้วก็หลาย ๆ อย่างมากเลย ใช้รวมกัน
อืม มันก็เลยแบบว่า เออ อยากให้ถามตัวเองให้ดีๆก่อนว่า โอเค เรา เราสามารถจะบริการคนคนหนึ่งแบบว่า ละเอียดขนาดเนี้ยไหวไหม
อืมเพราะมันไม่ใช่แค่แบบว่า เอาข้าวไปวางให้เขากินแล้วก็จบ พาเขาขึ้นเตียงก็จบ นอนนอนไปเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวมาปลุกอะไรแบบนี้ค่ะ มันไม่ใช่แบบนั้น
คือมันแทบจะดูแลทุกอย่างเลย คืออย่างเวลานอนเนี้ย เราก็ต้องไป อ่ะ คนที่เขาติดเตียงเนี้ย เราก็ต้องไปพลิกตัวเขาทุกๆสองชั่วโมงเนาะ หรือคนที่เขาใส่ออกซิเจนเนี่ย เราก็ต้องคอยดูว่าเขายังหายใจด้วยจมูกหรือปะหรือปาก เออ ต้องคอยดูนะ
ไม่ใช่แบบว่าแค่ออกซิเจนเข้าไปได้ก็พอแล้วจะทางปากหรือทางจมูกก็ช่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราต้องดูสังเกตจดบันทึกอย่างเงี้ย ถ้าเขาเริ่มไม่หายใจด้วยจมูก เริ่มหายใจด้วยปาก เราก็ต้องไปปลุกละ นี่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 หายใจด้วยปากไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นตอนที่เขากินข้าวเงี้ย เราก็ต้องดูว่าเขากินข้าวไปในปริมาณที่เท่าไหร่ เขาชอบกินอะไร อะไรที่เขามักจะทิ้ง แบบว่าบางคนไม่กินปลา บางคนไม่กินเนื้อ บางคนไม่กินหมูอะไรเงี้ย
เราก็ต้อง สังเกตตรงนี้จดบันทึกแล้วก็ไปบอก บอกนักโภชนาการอะไรเงี้ยบอกว่าถ้าเป็นของลุงคนเนี้ยถ้ามันเป็นเมนูเนื้อเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกินนะช่วยเปลี่ยนเป็นแบบเฉพาะของเขาแบบให้มีแต่ไก่แต่หมูได้ไหมอะไรเงี้ยเพื่อให้ตัวผู้รับบริการเนี่ยได้รับสารอาหารได้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย
ไม่ใช่แบบว่าเสิร์ฟอาหารเหมือนกันทั้งหมดกินก็ช่างไม่กินก็ช่างอะไรเงี้ย แล้วก็ อย่างที่สองก็คือเป็นคนชอบ พูดคุยไหม บางคนก็เป็นค่อนข้างเป็นคน introvert เนาะไม่ชอบพูดคุยกับใคร หรือเป็นคนก็เป็น extrovert ก็อาจจะเหมาะก็ได้หรือเปล่า เพราะงานเนี้ยมันจะต้องมันจะต้อง พูดคุยกับหลายฝ่าย หนึ่งก็คือพูดคุยกับตัวริโยชะเอง คือเราจะต้องมีการ พูดคุยกับ กับป้าป้าลุงลุง ทุกวันอยู่แล้ว เพราะว่าเขามาอยู่กับเราอ่ะ เขาไม่คุยกับเรา แล้วเขาจะคุยกับใครเขาก็เหงา อืม เราก็ต้องแบบว่าคอยหาเรื่องคุยอะไรกับเขาอะไรเงี้ย คือมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระนะ วันวันหนึ่งนี่ไม่ได้คุยอะไรกับป้าแบบมีสาระมากอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องแบบดินฟ้าอากาศ โอ้วันนี้อากาศไม่ดีเลยอะไรเงี้ย โอ้ยฉันเมื่อยจังเลย บางทีป้าก็มานวดให้เราด้วยนะ พอเราบ่นเมื่อยอะไรเงี้ย น่ารักน่ารัก อืม เราก็ต้องแบบว่าคอยชวนคุยบ้าง คือพอเรา เราต้องทำให้เขาพูดอะ เพราะว่าถ้าเขาไม่พูดนะ คือกล้ามเนื้อปากเขาก็จะเริ่มไม่ขยับปุ๊บ สมองเขาก็จะเริ่มไม่ได้ใช้ความคิด คำศัพท์ก็จะเริ่มแบบลืมเลือนอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นการฝึกสมองอะ เราจะต้องชวนคุยให้ได้มากมากๆ เพื่อให้ปากขยับสมองทำงาน เออ ลิ้นฟันทำงานประสานกันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญมากๆ ก็ต้องถามตัวเองว่าเราเราเป็นคนแบบว่า สามารถแบบ หาเรื่องมาสนทนาได้ได้เป็นคนแบบนั้นหรือหรือเปล่า อืม แล้วก็ การพูดคุยก็คืออีกแบบหนึ่งก็คือพูดคุยกับ เจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายอะไรเงี้ย คือเราต้องติดต่อกับพยาบาล ติดต่อกับนักโภชนาการ ติดต่อกับ care manager คือคนที่เขาแบบว่าเวลาทำงานเราไม่ได้ทำงานแบบตัวคนเดียวไง เราทำงานเป็นกันเป็นทีม ถ้าเป็นเรื่องอาหารเงี้ย เราก็จะต้องแจ้งแก่โภชนาการเนาะ หรือถ้าเป็นเรื่องแบบว่า สุขะอะไรการใช้ชีวิตต่างๆอะต้องติดต่อกับ care manager หรือว่าเป็น kaigo leader อะไรเงี้ย คือเราจะต้องมีการพูดคุยสื่อสาร ระหว่างกันเองอะไรเงี้ย หรือเป็น นักกายภาพอะไรเงี้ย คือในสถาน สถาน บ้านพักคนชราเราก็จะมี นักกายภาพด้วย หรือ อ่า คนที่เขาเป็น เอส ที คนที่เขามาดูแลเรื่องการ การ เรื่องการกลืน คือแยกกันนะ คือมันเราอย่าง เราเงี้ย เวลาเราไป ป้อนข้าวอะไรเงี้ย คนคนนี้เคยกลืนน้ำกลืนข้าวได้ปกติ อยู่มาวันหนึ่งข้าวที่กินได้ปกติเนี่ย กินแล้วสำลักทันที หรือว่ามีการไอ อืม เกิดขึ้นบ่อยอะไรเงี้ย ทีเราก็ต้องไปปรึกษาเขาแล้วว่า เนี่ย อาหารอันเนี้ยมัน หรือว่ามันการกลืนเขาจะแย่ลงหรือเปล่า เราจะต้องมีการ ปรับ อาหารให้เป็นแบบในรูปแบบอื่นไหม เพื่อให้เขามี เพื่อให้เขาเคี้ยวข้าวแล้วก็กลืนข้าวได้แบบว่า smooth ขึ้นอะไรเงี้ย อ่ะ เราก็ต้องไปคุยกับ กับนักกายภาพ แต่เป็นนักกายภาพที่ดูแลด้านการกินข้าวกลืนข้าวอย่างเดียว คือแยกกันนะ คนที่แบบดูแลเรื่องกล้ามเนื้อกับการกินข้าวเนี่ย และ และที่สำคัญคือการพูดคุยติดต่อกับครอบครัว คือในบันใน ริโยชาทั้งหมดอย่างเงี้ย เราก็จะแบ่งกันดูแลเนาะว่าใครเป็นคนที่อยู่ในความดูแลของเรา อย่างเนี้ย อย่างนี้ก็มี มีอารมณ์เหมือนเด็กในสังกัดนะคะ อย่างนี้ก็ดูแลสี่คนเนาะ ซึ่งในสี่คนเนี้ยเรา เราต้องดูแลแบบว่า ติดต่อกับครอบครัวเขาอย่างเช่น
เขาเสื้อขาดเราก็ต้องโทรไปหาครอบครัวเขาว่าเออเนี่ยคนนี้เขาเขาเสื้อขาดนะช่วยส่งเสื้อตัวใหม่มาให้เขาหน่อยหรือว่าจะส่งเป็นเงินแล้วให้เราไปซื้อก็ได้
หรือโทรไปบอกว่าเนี่ยรองเท้าเนี่ยมันไซส์เนี่ยมันไม่เหมาะกับเท้าของป้าคนนี้นะคะ เดี๋ยวช่วย รบกวนครอบครัวเนี่ยช่วยซื้อรองเท้าคู่ใหม่มา หรือโทรไปอัปเดตว่าเออเนี่ย เนี่ยคุณพ่อคุณแม่คุณเข้ามาอยู่กับเราที่นี่นะวันณวันนี้คือเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือเราก็ต้องคอยติดต่อครอบครัวเนาะ อืมเพราะครอบครัวเขาก็จะเป็นห่วงแหละเอาพ่อแม่เข้ามาอยู่อะไรเงี้ยแล้วพ่อแม่แบบว่า อยู่ยังไงมีความมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีหรือเปล่า อีกข้อนึงก็คือข้อที่สาม สามหรือเปล่านะ <laughs> ก็คือเราควรจะเป็นคนที่ช่างสังเกตค่ะ เพราะว่า คือบางคนเขาพูดไม่ได้ แล้วอะไรเงี้ยเป็นอัลไซเมอร์อะไรเงี้ยค่ะ เราต้องคอยแบบว่าสังเกตเขาตลอดเวลาว่าแบบ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่า ผ่านสิ่งที่มันแสดงออกมาทางแบบลักษณะทางกายภาพเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม อย่างเช่น เอ่อ เราเราเคยไปปลุกป้าคนหนึ่งตอนเช้าใช่ไหม คือป้าคนเนี้ยเขาเป็นคนไม่พูด แต่เขาอะ เวลาเราพูดกับเขาอะเขาจะมองหน้าเรา แต่วันนั้นนะคะ ที่ไปปลุกเราก็เรียกเขาบอกว่าไปกินข้าวกัน แต่เขาแบบมองไปที่เพดานอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเนี่ยผิดปกติ เพราะเขาไม่มองหน้าเรา มันแปลก เราก็เลยไปเรียกพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
พยาบาลก็บอกว่าอุ๊ยไม่ได้แล้วต้องส่งโรงพยาบาลแล้วต้องเรียกคิวคิวฉาแล้วอันนี้มัน แปลกๆอะไรเงี้ยแต่ว่าสีหน้ายังปกติดีแต่ว่าหลังจากที่เราเรียกพยาบาลมาเหมือนหน้าเขาก็เริ่มซีดลงเรื่อยๆอะไรเงี้ย แสดงว่าตอนนั้นนะเหมือนเขาแบบ สติมันแบบหลุดลอยไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่หันมามองหน้าเราอ่ะเออเราเลยเรียกพยาบาลแล้วเออสักพักนึงอ่ะ
เขาก็แบบ ก็หลับ <laughs> หลับไปก็ก็ตกใจอะไรเงี้ย ก็รีบมาปั๊มหัวใจทำอะไรไป อืม แล้วรถพยาบาลก็มา มารับตัวไป แล้วหลังเออแล้วหลังจากนั้นแบบประมาณ สามสี่วันมั้งก็ตาย เออ คือเนี่ยมันมันต้องต้องอาศัยการสังเกตแบบทุกอย่าง อ่ะ อย่างที่สี่นี้เราอยากให้ดูว่าสุขภาพนะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คือถ้าเป็นคนที่แบบมีโรคแต่เก่าเดิมอยู่แล้ว เราก็ไม่ค่อยแนะนำแบบให้ทำงานนี้เท่าไหร่ เพราะว่างานเนี้ยยิ่งทำอ่ะ สุขภาพมันจะยิ่งเสีย ลงเรื่อยๆค่ะ
อย่างเพื่อนเราอ่ะก่อนจะมาทำงานเนี้ยคือก็เป็นโรคแบบว่ากระดูกสันหลังแบบโคดเลยอย่างเงี้ยพอมาพอมาทำปุ๊บอ่ะเออกระดูกสันหลังมันคดลงเรื่อยเรื่อยเรื่อยเพราะว่ามันต้องแบกของหนัก
คือถ้ามีโรคประจำตัวอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยอยากอยากแนะนำให้ทำเลย เพราะแม้แต่เราที่แบบเออสุขภาพดีนะ แต่ว่าพอเรามาเข้าแบบกะกลางคืนแบบบ่อยๆ เดือนนึงเราเข้าประมาณเจ็ดแปดครั้ง แม็กซ์สุดคือสิบครั้งอะไรเงี้ย มันมันร่างกายมันมันแสดงออกชัดมาก คือปีแรกอะมันยังไม่เท่าไหร่ มันมันแค่รู้สึกว่าตัวเองอะ นอนนานผิดปกติเฉยๆ แล้วไม่ไม่หิวข้าวไม่ ไม่อยากทำอะไรอะไรเงี้ย คือร่างกายมันมันเหนื่อยสะสมอะค่ะ แล้วพอแบบผ่านหนึ่งปีไปปุ๊บ เริ่มแล้ว เริ่มแย่แล้ว ตอนนี้คือแย่มากเลย แล้วเพื่อนที่แบบทำงานมาเงี้ย บางคนทำงานมาห้าปี บางคนเจ็ดแปดปีเงี้ย อย่างน้อยต้องแบบเคยเข้าไปนอนโรงพยาบาลอย่างน้อยคนละครั้งอะ เพราะว่าสุขภาพแย่ อืม ก็อยาก ก็เลยต้องแบบทำใจนะว่าแบบเออ มาทำงานแล้วสุขภาพมันจะแย่ลง <laughs> ก็ถ้าสามารถแบบ ดูแลสุขภาพไปด้วยได้ ไปควบคู่กับการทำงานได้มันก็คง ก็คงไอ้นี่นะ <laughs> ช่วยได้ เพราะว่าในที่ทำงานเราก็ยังมีแบบว่าคนที่เขาเป็นkaigoเหมือนเราอะ เป็นคุณป้าท่านหนึ่ง อายุเจ็ดสิบแล้ว ก็ยังทำแบบเข้ากะกลางคืนนะ เข้ามากกว่าเราด้วยนะ ก็คือก็ยังทำได้ แต่เขาก็บ่นแหละว่า เขาแก่แล้วเขาช้าแล้วเขาก็จะรู้สึกเหนื่อยง่ายอะไรเงี้ย แบบขาดน้ำได้ง่ายอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เคยเข้าโรงพยาบาลเพราะเขามีภาวะขาดน้ำ เพราะเพราะเวลาเราทำกะกลางคืนเงี้ย คือแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกัน บางที่มันเป็นแบบลักษณะการต่อแรงค่ะ เช่นทำถึงสี่ทุ่มแล้วก็มีคนแบบมาเปลี่ยนใหม่ตอนสี่ทุ่มแต่ของเราไม่เหมือน เราเข้างานสี่โมงเย็นออกเก้าโมงเช้าก็คือทำงานรวดเดียวเลยยี่สิบชั่วโมง อืม มันก็เลยแบบ จะจะค่อนข้างแบบว่า ชั่วโมงการทำงานมันยาวนาน มันเหนื่อย แต่เราก็เคยถามเขานะว่าแบบทำไมแบบที่นี่ไม่ไม่เป็นลักษณะของการต่อแรงหรอ เขาบอกว่า ต่อแรงแล้วมันมันเหนื่อยแบบมาออกงานสี่ทุ่มเงี้ยเขาไม่ชอบเขาชอบแบบยิงยาวไปเลยทีเดียวออกเช้า ซึ่งเราก็ไม่เคยแบบทำงานลักษณะต่อแรงเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบอย่างไหนมันดีกว่ากันอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เหนื่อย <laughs> ยี่สิบชั่วโมงคือเหนื่อยมากทำงานยี่สิบชั่วโมงเหนื่อย เราไม่พร้อมจะไปทำอย่างอื่นแล้วคือออกจากงานปุ๊บกูนอน นอนปุ๊บตื่นตื่นตื่นมาไปทำงานแล้วก็กลับมานอนคือชีวิตมีแต่การนอนแล้วก็ ร่างกายเราอะชัตดาวน์ตัวเองบ่อยมาก เราแบบ เราไม่อยากทำอะไรเลยร่างกายคือแบบ <gasps> ไม่ไหวแล้วแย่มากเลยเนี่ยเลยว่าจะลาออกเนี่ยแต่ยังแต่ยังหาจังหวะที่ดีไม่ได้เพราะว่า คนขาด <laughs> คืองานมันไม่ค่อยมีคนอยากมาทำอ่ะเออพอออกปุ๊บก็คือกระทบหมดเลย อืมแล้วก็แบบมีน้องใหม่ๆเข้ามายังแบบยังเทรนได้ไม่ถึงที่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบยังออกไม่ได้ยังหาจังหวะที่ดีไม่ได้แต่สุขภาพเราแย่ลงรู้สึกตัวเลยว่าแย่ลง อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่อยากให้เช็คว่าเออ เราเป็นคนชอบเที่ยวชอบสังสรรค์แค่ไหน คือไม่ใช่ว่ามาทำงานเนี้ยมันเที่ยวมันสังสรรค์ไม่ได้เนาะแต่ว่า ต้องเข้าใจว่างานเนี้ยมันไม่มีวันหยุดเหมือนเหมือนมันไม่มีวันหยุดตามปฏิทินไม่มีคริสต์มาสไม่มีปีใหม่เนาะ จะหยุดทีก็ต้องมาแบบมาขอเขาใช้วันหยุดวันลาพักร้อนซึ่งปีหนึ่งจะได้แค่สิบวันอะไรเงี้ยแล้วยิ่งช่วงปีใหม่เนี้ยคือเขาห้าม ห้ามใช้ ลาพักร้อนเออ ถ้าเป็นช่วงโอบงอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่า ไม่สามารถคิโบลาพักร้อนได้
เราขอหยุดยากนะ อย่างเพื่อนเราเนี้ย ขอเขาแม่จะมามาญี่ปุ่นเนาะ ขอไปเจอแม่ที่โตเกียว เขาบอกว่าเขายื่นคำขาดมาเลยเขาให้ได้แค่ห้าวัน เออเพื่อนแบบเอ้าวันหยุดก็วันหยุดกูนะ กูอยากใช้สิบวันทำไมใช้ไม่ได้อะไรเงี้ย
เขาบอกว่า ถ้ามันขาดไปนานเงี้ยมันกระทบกับคนอื่นอะไรเงี้ย ลานานไม่ได้ ก็ต้องทำใจว่า ว่ามาทำตรงนี้แล้วอ่ะมันก็จะแบบ เอาวันหยุดน้อยกว่า งานอื่น ซึ่งโรงแรมกับร้านอาหารก็เหมือนกันนะคือโรงแรมแม่งก็หยุดไม่ได้อยู่แล้วช่วง high season ร้านอาหารก็เหมือนกัน เอออันเนี้ยก็คือมันเป็นงานลักษณะเนี้ยก็คือต้องทำใจอ่ะเป็นกะงานเป็น ที่จะต้องอาศัย high season low season แต่kaigo เนี่ยไม่ไม่เกี่ยวเลยเลยไม่ใช่ว่าแบบ golden week แล้วคนจะหลั่งไหลเข้ามาอยู่คือมันไม่ใช่แต่ว่า แต่ปัญหามันคือแบบว่า มันหยุดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นปัญหาเรื่องการแบบว่า ความเท่าเทียมในการจัด shift งานอะไรเงี้ยถ้าบอกว่าโอเค Golden Week มีได้เงี้ยทุกคนก็อยากหยุดถูกปะ เออมันไม่มีใครมาอยากทำงานวันหยุดหรอก แล้วก็ อีกข้อหนึ่งก็คือ เรามีความอดทนแค่ไหน ในที่นี้รวมถึงว่าความใจเย็นด้วยนะ คือ ก่อนมาทำมาทุกคนนะพูดได้หมดแล้วว่าตัวเองเป็นคนอดทนอ๋อฉันสู้งานมากฉันอดทนมาก เออ <laughs> เออแต่ว่ามันก็แบบอืม แต่ก็ต้องลองมาดูความอดทนมันเป็นเรื่องที่พูดยาก พอตอนสัมภาษณ์เขาก็ถามว่าเออเป็นมีความเป็นความอดทนแค่มีความอดทนแค่ไหนนี่คือบอกว่า อืม ก็มีความอดทนนะคะ <laughs> อืมแล้วก็บางคนก็จะบอกว่าเออเนี่ยฉันทำได้นะฉันมีประสบการณ์ดูแลแบบคนในครอบครัวแบบเคยติดเตียงมาก่อนอะไรเงี้ยมีประสบการณ์การดูแลแต่ก็อยากให้ ให้คิดว่าคิดด้วยว่าเออ ดูแลคนในครอบครัวกับดูแลลูกค้าไม่เหมือนกันคือครอบครัวเราเนี่ยเออเราก็เคยมีแบบปู่ย่าตายายเหมือนกันแต่เราก็แค่แบบเอาข้าวไปเสิร์ฟเขาเป็นเวลาก็พออะไรเงี้ยไม่ได้ต้องมา ดูแลแบบจุกจิกขนาดนี้ไง เออ มันมันเป็นแบบเลเวลที่แบบคูณขึ้นไปอีกอ่ะอืม
เราเราดูแลปู่ย่าตายายตัวเองเราก็ไม่ได้แบบว่าตื่นมาพลิกตัวเขาทุกๆสองชั่วโมงแล้วก็เอาถังออกซิเจนมาวางไว้ที่บ้านแล้วก็ต้องแบบว่าพาเขาไปเดินเล่นไหมเขาจะติดเตียงเงี้ย หรือว่าเราอาบน้ำให้เขา เป็นแบบว่าเท่านี้วันเท่านี้วันแบบว่าแล้วก็ต้องทายาเท่านี้ทุกทุกแบบคือดูแลทุกอย่างอะไรเงี้ย
ดูการกลืนแล้วไปติดต่อนักโภชนาการหรืออะไรเงี้ยคือเราดูแลคนในครอบครัวเราไม่ได้ทำขนาดนี้ไง แล้วเราก็ไม่ต้องเขียนรายงานด้วยแต่อันนี้คือ เราต้องเขียนรายงานด้วย เราไม่ได้เขียนแค่ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น แต่เราต้องเขียนด้วยว่า กับคนคนนี้เรามีแผนจะทำให้เขาดีขึ้นอย่างไรในอนาคตด้วย ซึ่งอันนี้แม่งเป็นเรื่องที่ปวดหัวมากกูใช้พลังงานมาดูแลคนแล้วกูยังต้องมาทำงานเอกสารอีกเหรอเออ ก็อย่างที่บอกว่าเราอะดูแลป้าอยู่สี่คนเนาะเป็นทันโท ก็คือผู้รับผิดชอบใช่ไหมทันโท ก็คือเราก็ต้องดูแล้วว่า เนี่ย ในเดือนหน้าเราตั้งเป้าหมายว่าป้าคนนี้ต้องได้เดินเล่น อย่างน้อยวีคละสองครั้งเงี้ย แล้วเราก็ต้องทำให้มันเกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ย หรือว่าป้าคนเนี้ยเขา พูดจาไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราว เราจะทำยังไงให้เขาพูดจาเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น ก็ต้องเขียนแผนไปว่า เพื่อให้เขาพูดจาได้เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นเราจะทำยังไง หนึ่งสองสามสี่ <laughs> แล้วพอสิ้นเดือนปุ๊บเราก็ต้องมาเขียนสรุปอีกนะ ว่าไอสิ่งที่เราได้ตั้งเป้าหมายไปเนี่ย มันได้เกิดขึ้นจริงอะไรไปบ้างในเดือนนี้ อืม คือเราต้องเอาแบบอ่ะเอาค่าน้ำหนักป้ามาดูนะ คือเขาจะต้องวัดวัดชั่งน้ำหนัก เอาน้ำหนักป้ามาดูว่าขึ้นไปกี่กิโลลงไปกี่กิโลเพื่อที่จะมาเขียนแผนเกี่ยวกับเรื่องอาหาร ถ้าน้ำหนักลดลงแปลว่าเขาอ่ะ ได้รับอาหารได้ไม่เพียงพออ่ะต้องไปคุยเรื่องคุยกับนักโภชนาการแล้วว่าเราจะปรับเมนูใหม่ยังไง ให้มันแดกมากขึ้น ทำยังไงมันถึงจะกินน้ำหนักมันจะเพิ่มอะไรเงี้ย แต่ถ้าน้ำหนักเพิ่มขึ้นมากเกินเงี้ยอ่ะเราก็ต้องมาดูแหละว่า เราจะไปคุยกับนักกายภาพยังไงว่า เนี่ยอ้วนแล้วนะ <laughs> ขอโทษป้าที่พูดว่าอ้วน คืออ้วนแล้วนะ จะ ออกกำลังกายยังไงดี ให้แบบหุ่น fit and firm อ่ะก็ต้องเขียนแผน ไปนำเสนอนักโภชนะ เอ้ยไม่ใช่นักกายภาพแล้วว่า เนี่ยจะต้องเอาป้าเนี่ยไปออกกำลังกายแล้วเพราะว่าน้ำหนักขึ้นมาแบบเดือนเดียวขึ้นมาสองกิโลเนี่ยไม่ได้เลยมันขึ้นมาเกินไป อ่ะ ไปเขียนแผน หรือ เดือนนี้แม่ง ไข้ขึ้นทุกอาทิตย์เลย เป็นอะไรหรือเปล่า ก็ต้องเอา แต่ว่าไข้เนี่ยมันจะวัดทุกวันวันละสามสี่เวลา เราต้องเอา ตัว vital ของเขาอะ vital อะ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ความดันใช่ไหม แล้วก็ดู ไข้ เอามาดูว่าทั้งเดือนน่ะ เป็นยังไงบ้างอ่ะถ้าแบบเออเดือนนี้แม่งมีไข้นิดหน่อยแล้วก็เขียนบอกว่าอ่ะเดือนนี้มีไข้นิดหน่อยเนื่องจากอาการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรเงี้ย ก็เขียนไปแต่ว่ามีไข้ทุกวันเลย แต่ว่าไม่รู้เกิดจากอะไรหวัดก็ไม่ใช่อะไรเงี้ย ก็ต้องมาปรึกษาคุยกับพยาบาลแล้วแบบ หรือเป็นที่สภาพแวดล้อมของห้องหรือยังไง เกิดจากอะไร เกิดจากเปิดแอร์ไม่ ไม่เปิดแอร์ เปิดแอร์มากเกินไปหรือยังไงก็หรือเราควรจะปรับปรับห้องเขาใหม่ ควรจะย้ายเขาไปอยู่ห้องอื่นที่แบบ สามารถรับแสงลมแสงแดดได้มากขึ้นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ มันดูแลแบบนี้เลยอ่ะ อืม แล้วก็ต้องมาเขียนแผนไง มันเป็นสิ่งที่น่ารำคาญ แต่มันก็ต้องทำ เนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็คือ มันไม่ใช่ว่าเราเราแบบว่า เออ เราเคยดูแลที่บ้านมาเราทำเราทำได้ คืออันนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เออ เหมือนเรามีประสบการณ์เนี่ยเราก็จะแบบว่านึกออกว่าเราจะเจอประมาณไหน ไม่ใช่ว่ามันแบบไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะไรเงี้ย ถือว่ามีประโยชน์นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีส่วนที่เพิ่มเข้ามาในเรื่องของงานเอกสารหรืองานเรื่องการติดต่อ การวางแผนอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดว่าไปเรียนเซมมงเรียนในโรงเรียนมาเงี้ยเขาก็คงจะสอนแหละ แต่เราอะเราเราไม่ได้เรียนมา เราไม่ได้ไปจบเซมมงหรืออะไรด้านไคโกะมาเลย แค่อ่านหนังสือคืนเดียวแล้วก็ไปสอบเอาใบมา แล้วก็มาทำงาน ก็เลยแบบว่า เออ ก็ค่อนข้างจะงงๆนิดหน่อยว่ามันแบบต้องต้องเขียนอะไรอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วคนสอนนะเขาก็ไม่รู้จะสอนไง <laughs> เพราะเราอ่ะเป็นต่างชาติคนแรกใช่ไหม เขาไม่ค่อยมีประสบการณ์การสอนต่างชาติอ่ะ เขาไม่รู้ว่าต้องสอนไงอ่ะ อืม แต่นี่ก็คือเราก็ได้ภาษาญี่ปุ่นนะ เขาก็ <laughs> แต่เขาก็ไม่รู้เขาแบบ เออ เขาบอกว่าเขาสอนคนไม่รู้จะสอนไง คือก็เขียนมาแบบนี้อะไรเงี้ย ลองไปอ่านของคนก่อนหน้าดูไหมอะไรเงี้ย แต่บางทีมันเป็น เออริโยชาคนใหม่เข้ามาอย่างเงี้ย เราก็แบบว่าเราก็จะไปอ่านจากตรงไหนหรออะไรเงี้ย อืม แต่ว่าอะไรที่เราไม่รู้อ่ะ เราโชคดีที่เพื่อนร่วมงานอ่ะ มีอะไรก็ถามได้ แต่ปัญหาคือถามมาถามได้ แต่เขาว่าอธิบายไม่ถูก ซึ่งเราเข้าใจนะ เพราะเราก็เป็นคนสอนคนอื่นไม่ได้เหมือนกัน คือแบบมึงดูกูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย สอนคนอื่นเขาไม่เป็นอ่ะ เออ ก็ไม่ใช่ว่าไม่เก็ตนะ ก็เก็ตเหมือนกัน อืม ก็เลยแบบ อืม มัน มันก็อย่างเงี้ย แต่ถามว่าเราจะไปเรียนแล้วมาทำงานนี้ไหม คือไม่เอาแล้วจ้า คือหลักๆคือเราทำแล้วเราสุขภาพแย่ เราก็เลยอยากลาออกแค่นั้นเอง อืม ก็ครั้งหน้า ยังคิดไม่ออกว่าจะมาพูดเรื่องอะไร แต่ว่าก็จะพยายามมาแบบอัปเดตเรื่อยๆ เพื่อแบบเป็นข้อมูลให้กับคนที่สนใจเนาะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยพูดซะไม่ดีเลย ไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ย คือมันก็อาจจะเป็น มันอาจจะเป็นงานที่เหมาะกับตัวเองก็ได้เว้ย เพราะว่าคนที่อยู่ที่ที่ทำงานเราเนี่ย เขาก็เป็นแบบไปทำงานอื่นมาเงี้ย แบบไปไปเป็นครูเลี้ยงเด็กมา เขามีใบ ใบโฮโฮอิคเวนก็คือแบบว่าใบพี่เลี้ยงเด็ก หรือว่าบางคนก็แบบว่ามีใบพยาบาล แต่ไม่ทำพยาบาลจะมาทำไคโกะอะไรเงี้ย เออ หรือบางคนเป็นใบเป็นมีใบ เอส ที เป็นนักกายภาพเงี้ย ก็มาทำงานไคโกะ เขาบอกว่า เออ เขาชอบ เขาชอบที่จะแบบว่าได้พูดคุยกับ กับเนี่ย ป้าป้าลุงลุง เขาบอกว่าเขาแบบมีความสุขมากเลยที่เขาแบบได้มาทำงานตรงนี้ คือเขามี passion นะ เออ ก็แบบได้ดูแลแบบโอจี้จังบ้าจังแล้วเขาแบบว่ามีความสุข อืม แบบทำแล้วแบบมีความสุขเอออะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็ดูมีความสุขจริงๆแบบมาทำงานแล้วก็แบบว้าแบบโอไฮโยแต่เช้าแบบมีเสียงสดใสคือเราก็แบบอึมครึม <laughs> แต่คือคนที่เขาชอบเขาก็จะแบบ มันก็มีออร่าของความที่แบบ เออเขาชอบที่จะทำงานเนี้ย มันออกมาแบบพิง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 เลยอ่ะ อืม เพราะงั้นแบบ เออ ก็ถ้าได้มีโอกาสมาลองทำดูก็มาได้แบบว่า แต่ว่าเราก็ต้องดูเงื่อนไขของตัวเองด้วยว่า เออ มันคุ้มไหมกับการที่จะมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูด้วย แต่ว่ามันมันก็แบบ เออ มันอาจจะเป็นงานที่เหมาะกับเราก็ได้เหมือนกัน อืม แต่สำหรับเราเราก็ตอบกับตัวเองได้ว่าเราไม่เหมาะ <laughs> เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืองานเนี้ยมันเป็นงานที่ มันเป็นงานที่อาศัยความยาวนาน เพื่อที่จะก้าวหน้า ยังไงดีคือทำไปหลาย ๆ ปีแล้วก็จะได้เป็น leader ก็จะได้เป็นชูนิง ได้เป็นไดริชิชิชิเซโจไดริเองอะไรเงี้ย มันไม่ใช่แบบว่าโหเข้ามาสามเดือนแรกแม่ง performance ดีจัดๆไปเลย leader อะไรเงี้ย ไม่ใช่ มันอาศัยความยาวนาน <laughs> ทำมานาน แต่บางคนอะไม่ใช่ว่าแบบทำมานานทุกคนเราจะได้เป็น มันก็ต้องอาศัย performance ร่วมด้วยว่าแบบเรามีศักยภาพพอที่จะแบบขึ้นไปเป็น leader หรือเปล่า เออ แต่ว่าหลักๆก็คือทำนานตำแหน่งก็ค่อยๆกินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ มันสำหรับคนที่บอกว่า โอ้อยากจะแบบ <sighs> ก้าวหน้าเร็วๆหรืออะไรเงี้ย แสวงความก้าวหน้าแบบอย่างรวดเร็วเงี้ย ก็น่าจะไม่เหมาะหรือเปล่า เพราะอย่าง leader ของเราตอนนี้ใช่ไหม เขาก็ทำมาแปดปีถึงได้เป็น leader อ่ะ อืม กับคนหนึ่งทำมาห้าปี ได้เป็น leader ก็นั่นแหละสำหรับใครที่แบบว่า เออ ก็ลอง ก็ลองแบบว่า เอาไปเป็นแบบว่า list ไว้สแกนตัวเองคร่าวๆว่าเราแบบ เราจะเหมาะกับงานนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า